ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเรือสำเภาโชคลาภนะครับ วันนี้เป็นคิวของคุณไหมเงินนะครับ กับเรือจักรพรรดิมหาสมบัติขนาด หกสิบแปด เซนติเมตรนะครับ หลังจากที่เราปู พื้น ชั้นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการขัด ด้วยกระดาษทรายเบอร์ สองร้อยยี่สิบ แล้วก็ สามร้อยหกสิบ เสร็จแล้วนะครับ นะทีนี้เราก็จะมาขึ้น ชั้นสองกันต่อนะครับ คือขึ้นชั้นสองเนี่ยเราจะต้อง เราจะต้องรู้ตำแหน่งของ ของพื้นเรือตัวนี้ก่อนนะครับ จาก จาก ชายคานะครับ ไปจนถึงประตูเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแหละครับ ว่าเขามีความลึกขนาดไหนนะครับ แต่ว่า ในในส่วนของความกว้างของประตูนั้นนะครับ ซึ่งเราจะทำให้พอดีนั้นเราจะต้องอรู้ พื้นที่ ข้างเรือนะครับ พื้นข้างเรือเขาขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าเขาจะขนาดไหนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาขึ้นข้างเรือกันนะเป็น ตัวเดิมนะครับนะขั้นแรกเราก็นะไม้ที่เราคัดให้มาเป็นสีนั้นนะครับ เราก็มามาคัดต่อนะว่า ให้เขาเป็นสีในโทนเดียวกันนะครับ เนี่ยนะ นะครับตรงนี้ก็จะขึ้นอีกประมาณสองเส้นนะครับ เนี่ยเราก็ เลือก ในเส้นที่สวยๆนะครับขึ้นนะตรงนี้ นะครับ ให้ให้ระวังนะครับ ในในในส่วนของในส่วนของตรงนี้นะครับให้ให้ให้ระวังก็คือ ในแคมเรือนี้นะครับอย่าอย่าให้เขาบานบานในที่นี้ก็หมายถึงบานออกแบบนี้นะครับเรือจะไม่สวยนะครับเราพยายามให้เขาตั้งฉากนะ เรา ให้ใช้วิธีนะครับไม้บรรทัดนี่มามา มากำหนดนะครับ หรือหรือไม้ฉากก็ได้นะครับซึ่งเขาจะมี ความฉากเหมือนกันนะครับเนี่ยนะ นะครับทีนี้พอพอเราได้ตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ทำการปิดก่อนนะครับ มามาร์กจุดลงไปนะครับว่า ว่าเขาจะมี นะทีนี้นะพอเราได้เสร็จปุ๊บครับ เราก็จะทำการแต้มแต้มจุดไปก่อนนะอย่างนี้ แต้มอย่าไปแต้มไกลนะครับแต้มแต้มใกล้ๆนะครับแต้มหยอดแต้มหยอดนะครับนี่ทีนี้ นี่พอพอมาได้อย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็จะ ใช้วิธีนะ เอาเอาไม้ฉากนะครับฉากนี้ก่อนนะจะได้เห็นง่ายๆนะครับเนี่ยพยายามให้ พยายามให้เขาใกล้ฉากมากที่สุดนะครับ ทีนี้พอพอได้อย่างนี้เสร็จนะครับเรา เราก็จะทำการไล่ ไล่ไม้มานะครับนะนะ แต่เรา แต่เราจะยังไม่ติด นะ ขึ้นไปจนเลย จนเลยประตูตัวข้างหน้าตัวนี้นะครับอย่างนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปูเราจะปูพื้นบนก่อนนะครับ แต่งานจริงเนี่ยเขาจะปูขึ้นไปก่อนนะครับแล้วเขาจะปูพื้นที่หลังนะผมจะทำจะทำย้อนกันหน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้ขอขอหน่อยนะ จะเห็นได้ว่า กระดานนั้นมีความมีความห่างกันนิดหน่อยนะครับ เราก็ทำการใช้ใช้ฝุ่นเลื่อยนะครับ นะ อัด อัดลงไปในช่องนะครับ พอให้เขาเต็มพอเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ ทำการหยอดกาว นะ นะครับพอ นี่นะ พอติดติดตรงนี้เสร็จนะครับเขาเขาจะ เขาจะขนานนะครับเขาจะแนบกับ อ่า ตัวนี้นะครับนี่ที่เป็นโครงที่ผมขึ้นโครงเอาไว้นะครับตัวนี้ก็จะติดกับประตูนะครับเนี่ย โครงคานนะครับเนี่ยตัวนี้ที่เป็นโครงของคานเอาไว้นะครับ นะ เนี่ยในส่วนของ อ่า คานนะครับเนี่ย ที่ผมติดไว้นี่จะเป็นคานลอยนะครับตัวนี้เป็นคานบัวนะครับคานบัวจะติดกับ ประตูแล้วก็จะติดกับ โครงนะครับ โครงคานตัวนี้นะครับตัวคานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวผมจะคาดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นะ นี่พอได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บนะ จะต้องบังคับ บังคับเขานะครับให้ให้มีความโค้งเข้าถ้าเกิดว่าเราปล่อยธรรมชาตินะเรือก็จะบานออกครับ เรือบานออกนี่หนึ่งเลยไม่ไม่สวยนะครับไม่ เขาเรียกว่าไม่งุ้มไม่งุ้มเข้านะครับเป็นเป็นตัวที่บานออกนะมัน หนึ่งเลยไม่แข็งแรงนะครับสองไม่สวยนะครับ เรือมันต้อง งุ้มเข้าแบบนี้นะครับเนี่ย นะ ทีนี้ มาดูตรงพื้นนะครับเนี่ย ใน ในตรงส่วนของพื้นนะครับนี่ มีการปูที่เกินมานะครับคือตอนที่ตัดผม ยังไม่ได้วัดนะครับผมเผื่อไว้ก่อนนะครับก็มาถึงจังหวะนี้ก็ เราจะต้องทำการทำการ เฉือนออกนะครับ ให้เขามีความ สนิทกับ ข้างเรือนะครับ แค่นี้เองนะครับเขาหนุนเขาหนุนมาหน่อยหนึ่งหน่อยเดียว ด้านท้ายยังหนุนเยอะอยู่นะครับ ยัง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 ก่อนนะเดี๋ยวผมขอเอาไม้เทียบก่อน โอเคเดี๋ยวติดติดไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไปเลาะเอานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมใส่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่คือ ในจังหวะของ ของประตูนะครับ ว่าเขาจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ อืมได้ละ นะ ทีนี้เราจะรู้ความกว้างของประตูแล้วนะครับ
ทีนี้มาถึงช่วงท้ายนะครับ ก็มาขอสรุปกันนะครับสำหรับขั้นตอนการวาง ข้างเรือนะหรือว่าแคมเรือนะครับ ในส่วนของอยู่ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเขาจะเรียกว่าแคมเรือนะเป็นกระดานชิ้นเดียวกันนะครับ แต่พออยู่ในช่วงของท้ายเรือเนี่ย เขาจะเรียกว่ากระดานข้างเรือนะครับ ให้เราขึ้นให้เลย พื้นเรือชั้นที่สองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยฝั่งซ้าย ไว้ก่อนนะครับทีนี้เราก็จะไปทำฝั่ง ขวาเรือนะทีนี้ก็จะทำเหมือนกันนะครับก็คือ ขึ้นกระดานตรงแคมเรือนั้นขึ้นให้เขามีความได้ฉากกับพื้นเรือนะครับ พอเราได้ทั้งสองฝั่งแล้วเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าในตำแหน่งของความกว้างของประตูนั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังรับชมมาจนถึงจุดจุดนี้ และท่านใดที่สนใจที่จะมาเรียนเรือสำเภาหรืออยากมีเรือสำเภาไว้เพื่อเสริมฮวงจุ้ยหรือจะมอบเป็นของขวัญสามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สาม สาม หก แปด หก แปด สาม สาม หรือจะเป็น LINE ไอ ดี ที่ rattder R A T T D R นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ